ยังเขา
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้จะนำเสนอทริคดีๆเกี่ยวกับงานป้ายครับ วันนี้ เราจะนำเสนอการดึงงานออกจากม้วนครับ เชิญรับชมได้เลยครับ ครับงานที่เราพิมพ์ออกจากโลนะฮะ เราก็จะมาสร้างตัวนี้ไว้สำหรับดึงงาน เราเคลือบเสร็จแล้วนะฮะ งานเราก็จะ ในกรณีนี้ ทำไมมันถึงเกิดกรณีนี้นี่ครับคุณแมว
ฟิล์มฟิล์มฟิล์มเคลือบใหญ่กว่างานครับผม
เพราะว่าฟิล์มเคลือบใหญ่กว่างานนะฮะ ปกติเราจะพิมพ์
ฟิล์มมันมีสามหกสี่ห้าสิบหกสิบไอ้นี้สี่สิบมันเคลือบสามหกไม่ได้
คือฟิล์มมันใหญ่กว่างานนะฮะ อันนี้ในกรณีจำเป็นปกติ ก็จะไม่ค่อยเกิดกรณีนี้ฮะ เราก็จะบีบบีบบีบให้ฟิล์มมันติดฮะ เพื่อที่เวลาเราดึงให้ฟิล์มมันขาดโดยอัตโนมัตินะฮะ ปึ๊บ ลักษณะงานเราก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะตัด นี่ฮะ เราดึงไปปุ๊บ เราไม่ต้องกรีด ให้ ให้ให้ม้วน ให้โลมันมันมันดึง เศษฟิล์มที่เกินออกไปเองนะครับ อันนี้เป็น trick นะฮะ trick เล็กๆน้อยๆสำหรับตัวนี้ก็คือ เราไม่ต้องกรีดขอบข้าง แต่เรา ให้ตัวฟิล์มมันดันงาน แล้วก็ขาดไปเองนะครับ ทริคเล็กๆน้อยๆจากที่ทำการป้ายโฆษณา สวัสดีครับ